ถ้าพูดถึงร้านอาหารอีสานเจ้าดังย่านพระราม 5 จะขาดร้านนี้ไปได้ยังไง ร้านผัวสั่งเมียตำสาขา 2 ร้านจะอยู่ใกล้วงเวียนพระราม 5 ใต้สะพานกลับรถ ร้านจะเป็นอาหารอีสานซีฟู้ด ราคาไม่แพง แถมปลาและกุ้งสดใหม่ทุกวันเลยนะ ทางร้านมีเมนูให้เลือกหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทอด ยำ ตำ หรือแม้กระทั่งต้ม อย่างจานนี้คือยำรวมมิตรทะเล ทั้งกุ้งและหมึกเต็มปากเต็มคำ คำโตๆ ราคาอยู่แค่ 220 บาทเอง ส่วนใครที่ชื่นชอบส้มตำหรือปลาร้า บอกได้เลยว่าปลาร้าเขานัวมาก ทั้งแซ่บทั้งนัวแบบนี้ มีหลากหลายเมนูให้เลือกลอง หรือจะเป็นประเภททอด อย่างปากเป็ดทอด จิ้มกับซอส บอกเลยว่าฉ่ำ เมนูแนะนำในวันนี้ยังมีลาบทะเลด้วยอีกจานหนึ่ง แถมปลาช่อนลุยสวน อันนี้ปลาเป็นๆจากบ่อขึ้นมาทำให้เลยนะ ราคาอยู่ที่ 330 บาทเท่านั้นเอง นอกจากอาหารจะสดใหม่แล้ว บรรยากาศของทางร้านก็ยังคงความชิล มีความเป็นส่วนตัวอยู่ในซุ้มที่สามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นโซนริมน้ำ โซนเปิดใหม่ที่สามารถมองออกไปแล้วเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้ บรรยากาศช่วง 5 โมงเย็นนั้น สวยมากเลยบอกให้ ในตอนกลางวันว่าสวยแล้ว บรรยากาศวิวตอนกลางคืนหรือตอนเย็นก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนะ ทางร้านจะมีมุมถ่ายรูป มีโซนนั่งเล่น ให้ได้เก็บภาพบรรยากาศก่อนกลับบ้านกันไปด้วยครับ หากใครที่พาลูกหลานมา ก็ยังมีโซนของเล่นให้ด้วย ทั้งหมดนี้คือร้านผัวสั่งเมียตำสาขา 2